1 hour later.
โอ๊ย นอนไม่หลับเลยอ่ะนอนดิ้นไปดิ้นมาไม่ได้มันหลับยากหลับเย็นเลยขนาดนี้เนี่ยนอนไม่หลับแบบนี้ตื่นมามันก็เพลียดิโอ๊ยมันจะแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างเนี่ย
นี่ดิเจ๊
อ๋อ อะไรอ่ะ เฮ้ย Royal Jelly นมผึ้งเนเจอร์คิง แต่นี่เลยค่ะ item เด็ดของกินนะคะก็คือนมผึ้งเนเจอร์คิงเนี่ยค่ะกินบอกนะคะว่าตั้งแต่ที่กินทานเนี่ยกินรู้สึกได้เลยว่ากินอ่ะนอนหลับดีขึ้นค่ะตื่นมาก็ไม่เพลียนะคะและที่สำคัญเนี่ยผิวกินดีขึ้นด้วยค่ะก็แน่นอนละค่ะเพราะว่ากินเนี่ย ก็เข้าแบบ25บวกแล้วเนาะเรื่องปัญหาสุขภาพมันก็มีตามมาค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบฮอร์โมนไม่สมดุลนะคะนอนไม่ค่อยหลับผิวแห้งขาดน้ำเพราะฉะนั้นกินก็เลยต้องเลือกอาหารเสริมที่ดีต่อสุขภาพเพื่อมาดูแลสุขภาพค่ะกินเลือก Nature King ค่ะและ Nature King นะคะต้องนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเท่านั้นนะคะซึ่งเขามีด้วยกัน2ขนาดเท่านั้นค่ะคือขนาด365เม็ดกับขนาด120เม็ดเท่านั้นค่ะและที่สำคัญนะคะต้องมีอย.ค่ะและก็ต้องมีนี่ค่ะ QR code ข้างกระปุกนี้นะคะเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้จริงค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะนอนหลับสบายแบบกินนะคะกินแนะนำนี่เลยค่ะนมผึ้งเนเจอร์คิงค่ะถ้าเกิดว่าใครต้องการนะคะเดี๋ยวกินจะทิ้ง contact ไว้ที่แคปชั่นข้างล่างนี้เลยค่ะนมผึ้งเนเจอร์คิงเท่านั้นค่ะ